โอ้ย มื้อนั้นหางน้อยบ่นี่
คือบ่เห็นแม่มันจักโต
เบิดแล้วบ่
ถือเอาสิ
คือบ่เห็นแม่มันหลาย
นี่พุ่น
กองอีเล่อยู่พุ่นเด้เนาะ
เบิ่งดู หลายบ่คัน พูดอะ
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
โอ้ มันบ่ โอ้ นี่เด้ ถาดหนึ่งอะ
ใส่ เจ้าก็ได้ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี ขออนุญาตนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลุยตอนค่ำ หัวค่ำนะครับ มื้อนี้บ่ได้มากรีดยางเทื่อนะครับ กรีดยางตี 2 เนาะ ตอนนี้ 18 นาฬิกานะครับ ค่ำแล้วนะครับ 18 นาฬิกากับอีก 35 นาที มื้อนี้มีภารกิจเอาต่อครับ สิเป็นแนวใดเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับผม บริเวณนี้แหละครับ เป็นคล้ายๆ กับว่า เขาเอิ้นหยังก็ ดินสูงขึ้นจักหน่อยหนึ่ง หัวโพนนะครับ หัวโพนน้อย เขาสิอยู่ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์เฮ็ดหยังบ่ทันได้ครับ แต่เนี่ยต้องรอทีมงานก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดต่อนะครับ เขาเอิ้นหยังก็ ตีต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวรอทีมงานสักครู่หนึ่งนะครับเนาะ ครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับ แม่มันบินออกมาก่อนครับ ก็เลยตอนแรกว่าสิใช้วิธีการรมควันนะครับ แต่ว่าถามน้าเพิ่นที่เพิ่นพามาเอาแล้ว เพิ่นบอกว่าต่อมันสิตายเบิดเลยว่าซั่น ก็เลยเปลี่ยนใจครับ วิธีการนี้ก็เลยต้องคิดวิธีการใหม่ก็คือ นี่ละ ในกอง
มาเหยียบผ้าไว้นะ เนี่ยมันออก
ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ ที่บ่าวโรจน์ไปตีต่อนะครับ ไปเอาต่อหลุมนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการรมควันน่ะ ซึ่งบ่าวโรจน์สอบถามน้าที่เพิ่นไปนำ เพิ่นบอกว่า ถ้าวิธีรมควันนั่น ต่อเนี่ยสิตายเบิดแม่มันนะครับ บ่าวโรจน์ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ถ้างั้นก็เปลี่ยนใจดีกว่า เอาวิธีที่สองดีกว่านะครับเนาะ แต่จะไปเบิ่งวิธีที่หนึ่งก่อนครับว่าสิมันส่ำใด เพราะว่าแล่นหนีกันพัลวันเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากแต่ละคนก็บ่เซียนนะครับเนาะ ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีที่หนึ่งครับ วิธีรมควัน แต่ว่าก็บ่ทันได้รมหรอก เพราะว่าเกิดอุปสรรคคืออุปกรณ์ที่นำไปมันใช้บ่ได้ครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับ
เหยียบไปเลยเนี่ย นี่ออกบ่ได้หรอก
มีดอยู่ตะแกรงรถก็มีปะ
นี่แก้วนึงอะ นี่ติ แก้วนี้ออกบ่ได้วะ
บ่แน่
เบิ่งเรื่อยๆ แยกไฟไว้เลย
นี่เด้อ
เอาผ้ามาอีกนะ ใส่ละ ผ้า ครับ เอา ถือมีดไว้
มองโป้มองเลยเกี่ยวโป้ไปบน
มันเป้านี่แหละ โอ้ย มันมาอัดไว้เนี่ย มันเฮ็ดยากเนี่ย
ผมบ่ได้อัดบ่นะ บ่ได้อัด
นี่ดิ หญ้านี่
หญ้ามันบ่ได้งามตัว
ไปใส่ละ
จักแล้ว
บ่ จะล้มอันตูดอันบังให้นะ
บังอยู่ไส
อยู่ไสล่ะ
บังเลยน็อต
นี่
มีสองแก้วติ
แถวนี้บ่แม่นเด้อตาดาว เนี่ย
แม่นเหยียบไปเลย ทีนึงไม่เหยียบไปเลย
แม่นบ่เลย ผมคือบ่ถนัดวะ
เหยียบไปเลย มันบ่ออกดอก เหยียบไว้ บ่ให้มันออกอย่างเดียว
เป็นหูเกี้ยงบ่ลุ่นติ คนได้นะ
เสียงเนี่ย ปานพัดลมคู พู้นน่ะ เสียงติเนี่ย โอ้ย เจ้ามาเลย
เป็ด เป็ด เทลงทางนั้น
โอ้ย แม่นบ่ตาดาว
แม่น ค่อยเอาก้อนดินออก
เดี๋ยวมันเงียบแล้ว
เงียบแล้ว เดี๋ยว เงียบ เงียบก็บ่ทันได้กล้าเที่ย
ให้มันเงียบโดนๆ ก่อนลุง
หยอดใส่ผ้าไปเลย ใส่สูตรน้ำมัน เฮาจั่งเอาได้
ไปที่จูดบ่ที่เนี่ย
เดี๋ยวบ่จูดแล้ว
เอาแล้วมันอีบ่ขิวน้ำมันเลยลุง
บ่ มันบ่ได้ไปหามันดอก
อ๋อ ดังคักดังแน่
ดังปานเฮลิคอปเตอร์
มันไปยังไงนะ ไปยัง
ตัว
ฮะ
เตรียมตัวตัว
โอ้ย เตรียมมาใส่เลย
เงียบแล้วล่ะ
โอ้ยังเห็นอยู่
รอสักครู่
ยังเห็นอยู่
เดี๋ยวให้มันเมาก่อนสิ
พอเราเริ่มหนีนะ ไอ้ย่ำ
รอก่อน โดนๆ ก่อน ปิดไปก่อน
คืนนี้เขาว่ามันโดนแล้ว มันเงียบแล้วก็คน
ตอนนี้เสียงเงียบแล้ว
ใส่เสียม เสียม
มา เอาเสียมมา เสียมอยู่ไหน อยู่ต้นยางเนี่ย พ่อ
ฉันบอกแล่นตัวไปตัวมันเด้อ
ไปออกจากไปพ่อน่ะ ออกไปก่อน ผู้ย่านพ่อน่ะ มันเผา มันบ่เห็น
เหงาแล้ว เอา มาเลย ขุดได้แล้ว
โอ้ย บ่เห็นหุงเด้อบัดนี้
เงียบแล้ว
แม่นบ่ละเป็ด
ฮะ เอา มันยังบ่สลบติแล้วนี่
อ๋อ มันแน่นอนเลย
ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ลุ้น
โอ้ย บ่เห็นหุง ว่า
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แน่นอนเลยแม่นบ่
เอา พุ่นเด้ พุ่นอ่ะ อิหยังซั่นน่ะ
มันบ่เห็นหู ตาม ไปนี่แล้ว
บ่ต้องใส่แว่นเลยติดตัวนี้ โอ้ พรานต้องใส่แว่นครับ เหงาแล้ว
โอ้
เป็นจั่งใด มี
โอ้ มันอยู่กับนี่ เอา
มาเอาหยังมาใส่เด้อ
เอาแนวมาใส่ เอาแนวมาใส่
เร็วเร็วเร็ว ต้องเร็ว รวดเร็ว
โอ้ เต็มวะ
เต็มบ่ เต็มคัก
ได้บ่หน่อยเด้ แต่ซ้ำ
ได้บ่หน่อยเด้น่ะ
ถ้าซ้ำนี่ได้บ่หน่อย
ใหญ่พุ่นน่ะ
เอา อยู่บนรถเตี่ย
บ่ บ่ มาเลย มาเลย
เอาถุง
โอ้ เก็บเลย บ่หยัง มันสลบไปแล้ว เก็บเอาเลย มันมีแม่เที่ยวนะแต่เรา แม่มันติดอยู่นั่นน่ะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ สิ
เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มันจะขึ้นก่อน
โอ้ เป็นสิติดต่อลุงนะ อย่าไปเรื่องฟังคุณเลย
คือได้ยินเสียงอยู่บัดนี้น่ะ
โอ้ เสียงรถพุ่นละ
เสียงรถก่อน
มันขู่อยู่ในพุ่น
มันขู่อยู่ในพุ่นน่ะ ระวังในว่าจะดาว
เอาออกแค่นั้นแม่มัน
เคลียร์ออกนะจ๊ะ
ฮะ
โอ้ เคลียร์ออกนะ เอาอย่างเคลียร์ได้ อย่าเอามือจับ
เนาะ อุตส่าห์เนาะ บ่เว้าดูดิ เฮ้ย
อิหยัง
อุตส่าห์เคยถามมันติดสิเป็นยังไง
เนี่ย อุตส่าห์ย่าน แต่ก็ยังเว้าอยู่ สติพาบังเนาะ ตกขี้ตมบ่
เก็บเอากันนะ
สลบเป็นบ่น่ะ
บ่ตาย บ่ตาย โอ้ เอาอันนี้ดีกว่าว่าตะหลม
เอาน้ำมันดีกว่า สลบ
เอาน้ำมันดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวต้องบักหลายคนน่ะ
ตกแล้วไปบ่ได้
มันไม่หยัง
ขุดอีกก็ได้ตัวลุง
ขุดออกแนว ปากกว้างๆ นะ ปากมันแคบโพด
นี่เด้อันนึงอะลุง
เฮ้ย
ระวังมันแม่มันข้าง
เนี่ย เออ
มางมเป้าอยู่นี่ คันมันไปบ้านไปโหลด
เออ
มีอันเดียว
เอาขุดปากออกอีกนะตะเรา
เบิดไป
คนละตัวมันนะ เสียดาย
บ่ใหญ่ปานใด
นั่นน่ะ
เออ
บ่ใหญ่เนาะ
เพราะอะไรให้มัน
มันคาเคีย
ขยาย
คือบ่เอาแม่มันนะ เอิ้นคือบ่เอา
เอาไว้นี่ล่ะ
บ่ อันลูกมันเป็นแม่พูดอะ
เต็มอยู่เสีย
เต็มปากอยู่พุ่นน่ะ
เนี่ย
ก็ยังด่าเราบ่เห็นดอก
เออ นอดออกมาให้เราบังนอดเก็บ
มาแต่ง
มันชอบขึ้นนะ
บ่ใหญ่ปานใด
โอ้ย มื้อนั้นหางน้อยกว่านี้
คือบ่เห็นแม่มันจักตัว
เบิดแล้วบ่
ถือเอาสิ
คือบ่เห็นแม่มันหลาย
นี่พุ่น
กองอีเล่อยู่พุ่นเด้เนาะ
เบิ่งดิ หลายบ่คันพูดอะ
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
โอ้ มันบ่ โอ้ นี่ดิ ถาดนึงอะ
ใส่ เจ้าก็ได้ โอ้ย พลาดได้จั่งใด
นี่
โอ้
โอ้ มันโตใหญ่กว่าต่ออันนี้เนาะ
โอ้ย ก็ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
โอ้ย ในพุ่นสิบ่มีอยู่ติพุ่นน่ะ
อันเด้ ข้างในพุ่นน่ะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวมีฮอดไข่งูว่ะ
โอ้ ระวัง
กู พ่อ
โอ้ย ตัวตาดาวมันบ่ทันได้มาก
มีฮอดไข่งูว่ะ หั่นน่ะ
โอ้ ไข่งูว่ะ ไม่รู้
มีฮอดไข่งู
ไข่งู
มีฮอดไข่งูติ เอา มันคืออยู่นำกันได้
จักเด้อ นี่
โอ้ย มีแต่ตัวเดี๋ยวสินำมันน่ะ
เอาก็ที่ตัว
โอ้ มันกำลังสั่งไปอีกว่าตะลุ
แม่น
คันบอกง่ายนี่สิใหญ่ เพราะว่ามันควัดโค้งเข้าไปใหญ่ มันควัดโค้งเข้าไปใหญ่ไหม
ควัดเก่งเนาะสิเนาะ
ไป
เอาไป